มีนาทีทองโอท็อปวันไหนคะโอ้อันนี้ไม่ทราบเลยยังไม่ได้ไปเลยค่ะ เออว่ะพรุ่งนี้ <laughs> ไม่ใช่ โทษทีโทษที Impact คือวันที่24นะคะขอบคุณรถเมย์ค่ะ <laughs> Impact คือวันที่24พรุ่งนี้เปาไปร้องเพลงที่โรงเรียนนะคะพรุ่งนี้เปาไปร้องเพลงงานภายในที่โรงเรียน พรุ่งนี้23เนาะ24ที่ Impact นะคะ เฮ้ผิดวันเห็นไหมล่ะ ถามวันนี้ไม่เคยจะจำได้ ขออภัยนะคะผม มันเป็น character ของหนูที่หนูจำวันไม่ได้ <laughs> ติติตาตาติติตาตา น้องกี่เดือนแล้วน้อง1 ขวบ 3 เดือนค่ะ ไหนแสนดีรีวิวให้พี่ๆดูซิว่าวันนี้คุณแม่เนี่ยนี่ไงคุณแม่ ซื้ออันนี้มาเป็น มาร์กหน้าของบานโนบากิมันน่ารักมากๆเลยเนาะ น่ารักไหมลูก อ้าวทำไมอ่ะ ใส่ไม่ได้หรอ แล้วหนูจะเอา หรือเอาเข้าหรือเอาออก เอาออกเอาเข้า เอาออกใช่ไหม เอาออกมาใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้มันออกยากนิดนึงส่วนนี้ต้องค่อยๆค่ะ แต่นี้ต้องใจเย็นๆลูกนี่น่ารัก แต่นี้จะเอาอะไรอีกเอาอีกใช่ไหมสีเขียวโอเค น้องน่ารักตากลมขอบคุณค่ะแมวเหมียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังเคลียร์ให้แสนดีอยู่ โอเคลูกได้แล้วแม่เก่งไหม แม่เอาออกมาหมดเลยนะโอเค อุ้ยแสนดีเห็นอันนี้มันมีแมวเหมียวด้วยเนี่ย ขอบคุณใจจมงา อุ้ยน่ารัก แมวเหมียวร้องยังไงนะ Sleeping Mark แสดงว่า มาร์กแล้วหลับไปเลย ดีจังเปิดมาเจอขอบคุณค่ะเปิดมาเจอใช่ไหม ขอบคุณใจส้มค่ะ24นะทุกคนเมื่อกี้หนูบอกผิดไปนะ24คือที่ Impact เมืองทองธานี Challenger Hall 1-3 เป็นงาน OTOP City ส่วนพรุ่งนี้เปาไปร้องงานภายในนะจ๊ะ เฮ้พูดวันผิดหมวยน้อยเหรอ ขอบคุณใจค่ะขอบคุณหัวใจฝั่งนี้ด้วยอ่ะพี่ๆกดหัวใจให้แสนดีคนละหัวใจหน่อยเร็ว รักแสนดีขอบคุณค่ะ แสนดีชอบไหมลูก ชอบไหม นี่มันมีหมาด้วยนะ พลูโตใช่ไหม น้องแซนดี้วันนี้แซนดี้ไปมาหลายที่มากๆเลยแล้วแซนดี้ไม่งอแงเลยทุกคน แซนดี้ไม่ได้นอนด้วยนะกลับมาก็ไม่ได้นอนเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้นอนในช่วงที่แบบเขาต้องนอน พ่อไปไหนพ่ออยู่ข้างๆค่ะ คุณพ่อ say hi สิคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> อ๋อ bye bye ดี bye bye <laughs> แสนดีหัวเราะคุณพ่อด้วย เอา ตูดหูกระแทก ปี้ปี้ปะคุณพ่อขอเพลงให้แสนดีได้ไหมอะ เปิดเพลงให้แสนดี ออกกำลังกายหน่อยได้ไหมคะ <laughs> โอ้ว้าวโอ้โอ้โอ้ใจเย็นลูกนี่ของแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่คมสันนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> โตขึ้นมาเก่งเหมือนคุณแม่ เก่งด้านไหนก็ได้ เอาแค่พอดีพอดีก็ได้ บ้านบาโน บากิรีวิวใช่ นี่เดี๋ยวรีวิวนะว่ามันดีหรือเปล่า แต่น่ารักมากเลยอะช่วงนี้คือแบบ หลายๆแบรนด์เขามา X กับดิสนีย์แล้วก็ ทำ หลายๆอย่างคือแบบน่ารักมากๆเลย เจ็บไหมหรอไม่น่าจะเจ็บหรอกนะ เพราะว่าสนีเขาบอกได้อุ้ย <laughs> แสนดีชอบอันไหนอะให้แม่ให้เลือกค่ะแสนดีชอบอันไหนลูก เอ๊สีอะไรมันมีแค่นี้เองเหรอ มันมีอีกไม่ใช่เหรอลูก นี่ไงนี่ไงสีขาว แซนดี้โตขึ้นเป็นคุณหมอแบบที่คุณปู่บอกละ <laughs> แซนดี้โตขึ้นแซนดี้จะเป็นหมอ แซนดี้จะเป็นหมอลำลำเป็นบอฟังลำเป็นบอเตยเป็นบออะเตยเป็นบออะลำเป็นบออะฟังมันละ ลองไง ถ้าว่าสีฟ้าฟอนใส่ลำเป็นบอฟังลำเป็นบอเตยเป็นบอสู้เตยเป็นบอ ฟอนเป็นบอสู้ฟอนเป็นบอ สีฟ้าฟอนใส เห็นไหม แต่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  โตขึ้นแสนดีเป็นหมอ หมอลำ ตืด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 โอ้ สวัสดีเหยียบ หน้าเหมือนคุณปู่สุดๆ นั่นแหละดิ วันนี้แซนดี้ไปโรงเรียน เซนต์โยเซฟมาเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ โอ้มีคุณครูมีพี่ๆมาหาเต็มเลย น่ารักมาก ถ่ายรูปกับแซนดี้ด้วย happy ขอบคุณค่ะ แบ่งกันเนาะ โอ้ใจดีจังเลย แบ่งคุณแม่เหรอคะ แบ่งพี่ๆด้วยนะ โอเคไหมคะ บาโนบากิแสนดีจะมาร์กหน้าไหม สวยๆ เอาไหม ทำยังไงคะ ทาครีม ทาครีมอ่ะแสนดี สอนวิธีทาครีมหน่อยค่ะ ป้ายที่มือ แล้วทำไงต่อคะ ป้ายที่มือเสร็จแล้วทำอย่างนี้ใช่ไหม ทำยังไง ทำอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม ถูกไหม อ๋อ มาร์กที่หน้า ใช่แล้ว มาร์กที่หน้า โอเค แล้วเราก็ตุบตบตุบตุ้ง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 งี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ มาร์กไปที่ใบหน้าของเรา เทเข้าไปที่หน้านะคะ หรือว่าเทที่มือก็ได้ แล้วเราก็ มาร์ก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 ใช่ไหม เนาะ ใช่ ดีทุกสูตรเลยพี่ๆต้องลองนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือโฆษณาอะไร <laughs> แต่ เอามาให้ดูว่ามันน่ารัก <laughs> ซื้อมาเอง ใช่ไหมคะ แล้วคืนนี้แสนดีจะมาร์ค sleeping mask ก่อนนอนไหมคะ ฮะเอาเหยียบเข้าไปละ พังละ เออ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย น้องแห่งเจ็บใจอะไร แต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหา เลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเซน้ำตะเข็นจะรอพอบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอไผนออยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์อ้าวนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ <laughs> ต่อไหมก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงอะเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง ตึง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 ตกตะลึงไอมีกูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วจะเลยแปวให้บ่เศร้าเห็บจะเอาเขามาเป็นคู่น้องยืนดูเขามาเด้งดึง ตกตะลึงน้องมายืนเกอสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออเออเออ <laughs> มีลูกคู่แหละ สนุกจังเลยอ่ะ แสนดี สนุกจังเลย แม่ร้องแล้วก็แสนดีเต้น แสนดีเหมือนการ์ตูนเลยค่ะ เหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรคะ ตอนนี้แสนดีเอา นั่งบนหลังแม่ ทรงผมน่ารักมากนี่ ขอบคุณค่ะ ทรงผม แสนดีซนไหม แสนดีก็ ซนตามวัยแต่ว่าเขาฟังรู้เรื่องเขาคุยรู้เรื่องค่ะ เขาเป็นเด็กที่พูดรู้เรื่องแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆ คุณแม่คุณลูกขอบคุณค่ะ เอาอะไรคะ เอาใช่ไหมอ่ะเอาเองเลยค่ะ ทำเองเลยลูก ว้าว โอเค ใส่ วันนี้กะว่าจะแบบเดินให้ทุกบูธเลยนะ แต่ว่า แม่ไปช่วงบ่ายค่อนข้างจะร้อน ก็เลยแบบ ไปไม่ครบทุกบูธ วันนี้ไปกิน The Rolling Pin มาอร่อยมาก พูดชัดยัง พูดชัดนะ แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์เขาเลยว่าเขาอยากจะพูดตอนไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงศักดิ์ออนไลน์ค่ะ เชียงรายหนาวไหมคะ สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง เก่งมาก เอาพี่ตบมือให้แสนดีหน่อย แสนดีใส่ได้ด้วยเห็นไหม แสนดีใส่ได้ ยัดเข้าไป เย้ เก่งมากๆ นอนก็ต่อแต่เขา รู้ตอนเฮา <laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อ อยู่ตรงนู้นอีกแสนดีค่ะ แสนดี แสนดีเอามาไว้นี่นะ แสนดีนู่น แสนดีนี่ ให้แม่ ให้แม่ ขอได้ไหม ขอนะ เวอร์ แสนดีใส่ในนี้ก็ได้อะ นี่ ของเล่นเยอะมากดูดิ แสนดี ลืมมาหมดเลย อ๋อเข้าใจแล้วแสนดีลื่นใช่ไหม ขอโทษที มาถอดให้ค่ะแม่ถอดให้ บึ้งจริงจริงจริงที่รัก 6:30แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนี่กี่โมงละอาบน้ำแสนดี
ทำไม 2:30
6 โมงแล้ว 6:30แล้วเหรอโอเค ไปอาบน้ำกันนะคะ แสนดีแสนดีช่วยแม่เก็บได้ไหม ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมคะ เก็บใส่เนี่ย แสนดีไปเอาอันนู้นให้แม่หน่อยได้ไหมคะอ่ะเอาให้แม่หน่อยหยิบมาให้แม่หน่อยมา อ่ะแสนดีเดินไปหยิบมา เนี่ยหนึ่ง
อยู่ในนี้ค่ะลูกนี่ค่ะ
มา
อยู่ในนี้ค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยหน่อยนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะลูก นี่
เก็บของก่อนเดี๋ยวแสนดีจะไป
อันนี้เอาไปใส่ในนู้น
อาบน้ำ มาลูก นะ เอามาให้แม่หน่อย แล้วแม่เก็บแล้วนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันไปเล่นน้ำกันโอเค โอเค ของเล่นภาษาจีนเรียกว่าหวันจี้ วันจี้ วันจี้เก็บวันจี้กันค่ะ นู่นลูกนู่นนู่นขอ มาหยิบให้หน่อยค่ะ เก็บจะเสร็จแล้ว ภาษาจีนวันละคำ <laughs> นะ ขอได้ไหมคะ นู่นนู่น มาแม่เก็บให้มา น้องว่ามันนุ่มใช่ไหม มันนุ่มใช่ไหมคะ มาหยิบอันนี้ให้หน่อยค่ะขอนะ โอเค ปีนเลยปีนขึ้นไปเลยปีนได้ โอเคเหยียบไปเลยโอ้โหเก่งมาก เอามานะ สวัสดีโชว์พ่อ
จ๊ะเอเก่งมากค่ะ
ตัววันตัวคืน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ให้พ่อด้วยเหรอคะใจดีจังเลยให้แม่อันหนึ่งได้ไหม
เอาให้แม่หน่อยได้ไหม แม่อยากได้ค่ะเห็นไหม
Give to me Give to me
Give to mommy to mommy Give it to mommy.
อ้าว <laughs> แกล้งอ่ะดูดิเป็นคนขี้แกล้งมากเลยอ่ะดูดิเป็นคือหัวเราะคนเดียว อะไรแกล้งพ่อเหรอ
Give it to mommy.
Give to mommy อ้าว หัวเราะ ขี้แกล้งมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวแม่จะลงคลิปให้พี่ๆดู เดี๋ยวแม่จะลงคลิป ให้พี่ๆดู
Can you give this to mommy? ให้แม่ได้ไหม
ให้แม่ได้ ไหม
Give it to mommy ได้ไหม
ได
ได้ไหมคะ
้
อ่ะ อ่ะ ให้แม่
อ่ะ
ให้แม่สวัสดีให้แม่
ให้แม่หน่อย เร็วๆอย่าแกล้งกันสิ แกล้งขี้แกล้ง
ให้แม่
น้อง1 ขวบ 3 เดือนค่ะเวอร์ มา อุ๊ย ตดด้วย แสนดีตด ฮึบ เออดิแสนดีเขาจะแกล้งพ่อ
เดี๋ยวมันบาดหน้าลูก
อ่ะ อุ้ย <laughs> แล้วทำไงอะ ฮะ แล้วทำไงต่อ
อ่ะให้แม่
อ่ะ ให้แม่นะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยพ่อให้แม่อะ แล้วแสนดีอะ ยังมีอีกเหรอ ขอบคุณค่ะ น่ารักดี <laughs> เก่งมาก รักกัน เดี๋ยวแม่จะลงคลิปให้พี่ๆดูนะว่าแซนดี้เขา เป็นเด็กอารมณ์ดี แล้วก็เป็นเด็กที่แบบทะเลนขี้แกล้ง อายุ1 ขวบ แต่เขาสามารถแบบแกล้งเป็นแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูฮามาก คือเขาอะแกล้งร้องไห้ใช่ปะ เป็นไรลูก อือเหรอ อุ๊ย อือแน่เลย ไป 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 อือแหละ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ แสนดีจะเข้าห้องน้ำแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ ไป อาบน้ำเลย พร้อมเลย บ๊ายบาย ว้าย แสนดี